สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Feroz Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถซีดานขนาดกลางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตลาดนั่นก็คือ Honda Accord 2023 ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ขับรถไปทำงานทุกวันเป็นคนรักครอบครัว หรือกำลังมองหารถยนต์ที่ดูดีและเชื่อถือได้ Accord คันนี้มีครบทุกอย่างที่คุณต้องการ เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยครับ จุดแรกที่ทุกคนจะสังเกตเห็นเมื่อมอง Accord 2023 ก็คือดีไซน์ที่ดูหรูหราและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นรุ่นใหม่นี้มีขนาดที่ยาวและกว้างกว่ารุ่นก่อนหน้าทำให้รถดูมั่นคง และหรูหรายิ่งกว่าเดิมกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูเรียบหรูมากขึ้นใช้ลายตาข่ายสีดำพร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวที่คมชัด เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าเพิ่มความสปอร์ตและดูมีพลังมากขึ้น มองจากด้านข้างจะเห็นว่าตัวรถมีความสมดุลและทันสมัยล้ออัลลอยขนาด 17 หรือ 19 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยช่วยเสริมความโดดเด่นส่วนแนวหลังคาที่ลาดเอียงเล็กน้อย ให้ความรู้สึกคล้ายรถคูเป้เล็กน้อย ด้านท้ายรถเองก็ออกแบบใหม่ ให้ดูสะอาดตาไฟท้ายเลดดีไซน์เฉียบเฉี่ยว รวมถึงกันชนหลังที่ดูทันสมัยและกลมกลืน โดยรวม Accord รุ่นใหม่นี้ไม่ได้พยายามจะโดดเด่นแต่กลับดูน่าเกรงขามในแบบของมันเอง ถัดมาในเรื่องของสมรรถนะซึ่งเป็นจุดเด่นของ Accord มาโดยตลอด Honda Accord 2023 มีให้เลือก 2 เครื่องยนต์หลักรุ่นแรกเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร เทอร์โบ 4 สูบ ให้กำลัง 192 แรงม้าแรงบิด 192 ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ให้ความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันส่วนรุ่นที่ 2 คือระบบไฮบริด 2.0 ลิตร ที่ผสานเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวให้กำลังรวม 204 แรงม้า การขับขี่ Accord ให้ความรู้สึกมั่นคงและสบายพวงมาลัยเบา แต่แม่นยำช่วงล่างเน้นความนุ่มนวลแต่ยังให้ความรู้สึกของถนนได้ดีไม่ว่าจะขับทางไกล หรือในเมืองก็รู้สึกเงียบและนิ่ง โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันและตอบสนองคันเร่งได้ดีมาก การเปลี่ยนเกียร์เรียบเนียน และการควบคุมต่างๆ ก็ทำได้อย่างสบายๆมาสำหรับคนที่ใช้รถทุกวัน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเรียบหรูทันสมัย และดูพรีเมียมแผงคอนโซลหน้าดีไซน์ เรียบง่ายวางในแนวนอนใช้วัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวนุ่มมือหน้าจอกลาง มีให้เลือก 7 นิ้ว ในรุ่นเริ่มต้นและใหญ่ถึง 12.3 นิ้ว ในรุ่นท็อปรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ซึ่งในรุ่นสูงๆ จะเป็นแบบไร้สายอีกด้วย จอดิจิทัลด้านหน้าคนขับสามารถปรับแต่งข้อมูลได้ตามต้องการปุ่มควบคุมต่างๆ จัดวางเป็นระเบียบใช้งานง่าย และให้สัมผัสที่ดีรุ่นท็อปอย่าง Touring ยังมาพร้อมระบบเสียง Bose ถึง 12 ลำโพงสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงเบาะนั่งทั้งหน้าและหลัง ให้พื้นที่กว้างขวางเบาะนุ่มสบายรองรับสรีระดีเยี่ยมแม้ในระยะทางไกลประตูหลังเปิดกว้างเข้า ออกง่ายเหมาะกับผู้โดยสารทุกวัย ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Honda Accord 2023 จัดเต็มทุกรุ่นย่อยด้วยชุดระบบ Honda Sensing ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนการชนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ การอ่านป้ายจราจร และอื่นๆ อีกมากมาย ความสะดวกสบายก็ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone เบาะอุ่นและระบายอากาศ Sunroof ที่ชาร์จไร้สาย และระบบสตาร์ทรถจากระยะไกล ทั้งหมดนี้จะมีหรือไม่ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย พูดถึงราคากันบ้างรุ่นเริ่มต้น LX อยู่ที่ประมาณ 27,000 ดอลลาร์สหรัฐ รุ่นสปอร์ตประมาณ 29,000 ดอลลาร์ รุ่น EX และ Sport L อยู่ที่ช่วงประมาณ 31,000 33,000 ดอลลาร์ส
Please subscribe this channel. Thank you.